มานี่สิมาให้สัมภาษณ์หน่อย
มาให้สัมภาษณ์หน่อย
มึงว่ากูคือพอคือหมองใด
เอามือเจ้าทาเบิงเด้อยานตี้กับตาเลี้ยง
เพราะ กินข้าวแล้ว
เฮ้ยใส่หมวกใส่แว่นตา
แม่มานี่ เสือกระปุย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
ดีครับ
ครับ
ไปใส่ จะเอาซาเล้งไปใส่
เอาไปเอาพัดลมให้แม่
แต่เทบ่พอกูเทบ่
เอาไปยังเมื่อนั้นดูเอาเงินเดือนให้เด้หนูให้กับแม่เจ้าฮูบอว่าแม่เอาไปเล่นน้ำเต้าเบิด
บ่ฮู้
แล้วเจ้าฮูบอว่าเมียเจ้าเอาไปเล่นน้ำเต้าเบิด
ก็อีลาเว้าเดี๋ยวนี้ก็ฮู้เดี๋ยวนี้ตัวเนาะ
โอ้บัดนี้สิแก้ปัญหายังไง
แล้วทีนี้จะแก้ปัญหากับเมียยังไง
เลยแก้ปัญหาเรื่องของใครของมันตัวเนาะ
ของใครของมัน
ปัญหาของใครของมัน
แล้ว เล่นหวยล่ะ
เล่นหวยกับติดอยู่
ติดอยู่ เล่นหวยก็ติดอยู่หลายบันได ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายตาเลี้ยงเอ้ย
เออแม่ เล่นหลายสองงวด
ของงวด
สองงวดเป็นเงินเท่าใด
16,000
16,000แล้วเป็นหยังมือเจ้าบอกว่ามือเจ้าสิเศร้าเล่นเอ้ามือหนูให้เงินไปก็บ่เคยได้เอาไปซื้อไปกิน
พอซื้อลอตเตอรี่600เอง แม่ดันไปเอาหอดหมื่นคุณ
ยายน้อยกับตู้เจ้า
เออมาตู้พ่อให้ยังพอ
ยายน้อยว่าแต่เจ้า ไปติดหนี้ค่าหวย16,000ท้องสิซื้อไฮเดย์อยู่ใส่
อยู่ล้านคุณแหละเนาะ
เอาไปจำเบิดสู้เซ็นเลย
เออ สีเหลือ
ให้กูบอกหยาบๆนะเด้อพ่อแม่พวกมึงเป็นคือพ่อแม่กูบ่ แล้วมึงเจ้าเราเจ้าบอกว่าสิเซาเซาแล้วหนูพอเซาแล้ว
เออก็พอเท่าไหร่เด้เนี่ยพอเอาแต่ลอตเตอรี่นั่น
แล้วสิให้ผู้ใดใส่หนี้หวยให้เงินผู้เฒ่าก็แค่600เงินพิการยิงรถเด้
เก็บปีนึง
เงิน
เจ้าสิให้ผู้ใดใส่หนี้ให้เอาเว่าความจริงเอาเงินอยู่ใส่ใส่หนี้
ยิงรถ
ให้ยิงรถ
ยิงรถเฮ็ดงานหยัง
เอ้าก็ยิงรถเงินคือยิงรถก็มีอยู่เนาะ
ยิงรถเป็น CEO
ผู้ใดมีพ่อแม่พิการคือน้องกูบ่ อันกูอยากฮู้ อันคนพิการในครอบครัวมึงน่ะ ได้มาซอยใส่หนี้ค่าหวยคือพ่อแม่กูบ่ แล้วมื้อใดสิเศร้าเล่น
นี่งวดนี่พ่อก็บ่ได้ซื้อเด้พอซื้อ600
แล้วงวดหน้ากับงวดนี้งวดนี้มันบ่ทันฮอดวันที่16
ก็งวดนี้ก็บ่ได้เล่นเด้บ่ได้เล่นพ่อบ่เล่น
ชัวร์เพราะว่าติดอยู่เพราะว่าเขาบ่ให้เซ็นมันบ่ ซื้อไปสิเป็นเส้นหัวอื่น
จากแล้วแม่ตัวนั้น อ่ะก็แม่เนาะตัวนั้นก็แม่เนาะ ใต้ดินแม่มีแต่แม่เล่นเด้พ่อบ่ได้เล่น
แล้วรู้สึกดีบ่บัดนี้
ดีหยัง มีแต่ เสียกับเสีย
แล้วเขาก็เอาเขาขึ้นไปไว้ให้แล้วบ่แม่นสิลักขายอีกบ่ปีนี้
บ้าโว้โน
เมียเจ้าแหละเนาะมักเอาเขาไปขาย
บ่
บัดนั้นก็ใส่ให้พ่ออีมีขับไปยุ้ยทางสุมือสบายอ้อมไป อ้อมไปก็อ้อมพุ่นไปทางพุ่นเด้อไปทางบ้านตัวอย่างบ่แม่นว่าอ้อมบ้านน้องอื้อแล้วออกมาแกแลนกายหน้าบ้านกูก็เห็นคือเก่า
เขาลืมไป
เขาลืมไปว่าบ้านนี้ก็บ้านลูกเขากูนั่งอยู่ทำงานอยู่กูเห็นหมด ใส่ให้ผู้อื่นเขาใส่กระบะไป ไปอ้อมเด้ย่านกูเห็นหนาเฮือนกู ไปหลังหมู่บ้านแต่อ้อมมาทางหนองอื้อ อ้อมผิดว่า
ลืมไป
ทางมันมาไปจบกันอยู่หมองนี้ กูเห็นเบิร์ด เอาจับให้แน่
นะ
ปิงโซกสิจับให้เขา บ่ต้องเนมเด้อจกมาหนึ่งใบ จกมาหนึ่งใบ ผู้ใดเป็นผู้โชคดีกับพ่อใหญ่เลี้ยงเด้อ
ใส่ข้าวหวยให้แน่
ใส่ค่าหวยให้พ่อคอยแน่เด้อ16,000
เอาอีหลี หมอวัด
จังหวัดสมุทรปราการอีกแล้ว
อีหลีเด็กคือออกรูแท้
ซื้อคือมึงเองเอา
เฮ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอ
อันนี้อยู่เทพา